สำหรับคลาสของเรานะครับ ซึ่งเปิดเพียงปีละหนึ่งครั้งนะครับ ก็ใครที่ยังติดตามกันอยู่และรอคอยสำหรับคลาสนี้ก็มาแล้วครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใครสนใจราคา เดิมของปีนี้ภายในเดือนตุลาเท่านั้นนะครับ ส่วนแคมเปญอื่นๆในช่วงปีนี้สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ของเราเลย Day ครับ Day ผมมองว่า Day จะเข้าสู่โหมดการ sideway อีกครั้งและขึ้น สองพันเจ็ดร้อย ด้วยวิธีการ sideway ขึ้นไป คือไม่ได้ขึ้นแข็งแรงอะ่ะ มองมุมนี้ ท่านเห็นมุมนี้ไหม เนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย คือช่วง sideway ตั้งแต่เมษาใช่ไหม ถึง Sep ใช่ไหม นี่คือช่วงที่มัน sideway ใช่ปะ เออถึงไม่ใช่ Sep ถึง August อืม ประมาณสี่เดือนอ่ะ เพราะนั้นตอนนี้ผมก็มองว่าการไป สองพันเจ็ดร้อย ก็ไปลักษณะเดียวกันครับ อาจจะเนี่ยแถวเนี้ยประมาณเนี้ย ลักษณะเนี้ยครับ เพราะนั้นถ้าจำกันได้เมื่อวานที่ผมคุยไว้ให้ฟังการไป สองพันเจ็ดร้อย ไปแต่ว่าไม่ได้ไปแบบแข็งแรง แต่ผมมองเป็นการไปในลักษณะที่ sideway ขึ้นไป สองพันเจ็ดร้อย อยู่นี่เอง ใช่ไหมอยู่ปากซอยเนี่ย นะแต่ว่าผมมองทรงนี้ อีกประมาณ สามสี่ เดือนเนี่ย มองว่าลงมาก่อน ลงมาก่อนเสร็จตั้งฐานนะครับ ตั้งฐานเสร็จกระชากขึ้น แรงหนุนแรงซื้อเข้ามาพฤศจิก็ลดดอกเบี้ย ปลายปีจบด้วยกันก็ลดดอกเบี้ยอีกดอกหนึ่ง นะ คิดว่ามุมนี้นะครับ <coughs> เนี่ย อีกสามเดือนเนี่ยอีกไตรมาสสุดท้ายเนี่ยมองตรงเนี้ย เพราะนั้นตอนนี้เดี๋ยวผมรอแรงกด จากตัวสี่ชั่วโมงอยู่ นะเมื่อวานเมื่อวันซืนวันลดดอกเบี้ยผมเห็นแรงเขย่าอยู่ นะครับเห็นพฤติกรรมแปลกๆอยู่แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็ฟื้นกลับมา test high เลย ตอนนี้เดี๋ยวรอสี่ชั่วโมงกลับตัวก็น่าจะกลับลงมาเล่น สองพันห้าร้อยสามสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นแนวรับ ของ Day ด้วย เนี่ยครับ ที่ผมบอกว่า Day พัก Day ผมให้คำว่าพัก ไม่ใช่ลงนะ ใช้คำว่าพัก เพราะด้วยเทรนด์ใหญ่ยังขึ้นนะครับ ยังขึ้น แต่ว่าเป็นการพัก พัก ก็อาจจะปรับตัวเองกลับมาอยู่ในโหมดของอะไรครับ sideway up แค่กระชากเปลี่ยนกรอบ ไม่ได้ถึงขนาดแบบ โอ้โห วิ่งเหมือนก่อนหน้าเนี่ย ที่วิ่งแบบเนี้ย อันเนี้ยไม่ไม่น่า ไม่น่าจะใช่ ไม่น่าจะใช่ น่าจะค่อยๆขึ้นไปมากกว่านะครับ เพราะนั้นตอนนี้ผมก็กำลังวางแผนอยู่ว่า เออ ถ้าเกิดพักลงมาก่อนสัก สองพันห้าร้อยสามสิบ สองพันห้าร้อย อาจจะเล่นยังไง จะวางแผนยังไง ก็ดูจังหวะเหล่านี้อยู่นะครับนะ เพราะนั้นเดี๋ยวก็ค่อยๆเคาะ ค่อยๆไล่กันไปนะ ค่อยๆเคาะ ค่อยๆไล่กันไป ก็เดี๋ยวรอการ confirm เมื่อวานก็คิดว่าน่าจะหลุดแล้วอย่างลีลาแท่งเทียนนะ ดูภาพเล็กๆนะครับ ตอนเนี้ย เนี่ยยังเอาอยู่ เมื่อวานนี้ผมคิดว่าจะหลุดนะ ขอสักแท่งหนึ่งจมลงมาเนี่ย โอเคใช่แล้ว มาแล้ว แต่ยังซื้อกลับนะ แต่ก็การซื้อกลับกลับมาก็ไม่ได้ทะลุนะ ต้องบอกว่าขึ้นมาก็ไม่ได้ทะลุ ตอนนี้ผมก็เลยมองว่า ถ้าสี่ชั่วโมง firm กลับตัวได้ผมก็จะสู้นะ เดี๋ยวพี่ๆในกลุ่มจะบ่น เพราะว่าผมดูทรงแล้วถ้าเกิดว่าผมพักเนี่ย เป็นเดือนนะ เออ ต้องบอกว่าผมผมมองแล้วเป็นเดือนแน่ๆ จากนี้ไปจนถึงเดือนตุลานี่เดือนน่ะ เดือนหนึ่งจุดห้าเดือนน่ะ เดี๋ยวมีคนบ่น <laughs> บ่นว่าผมหายไป อืม เอาก็เดี๋ยวมาสู้เป็นเพื่อนแล้วกันนะเดี๋ยวมาสู้เป็นเพื่อน เอาแถวๆนี้แหละ ทรงแถวนี้แหละ นะ เดี๋ยวรอสี่ชั่วโมงกลับตัวนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่า day เมื่อวานนี้ ไม่น่าคุยด้วยเลย day เนี่ย day ดูไม่น่าคุยด้วยสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเอาเป้าเล็กๆก่อน สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ แล้วก็ สองพันห้าร้อย อันเนี้ยวงเล็บไว้ก่อน ตุลา นะ อันนี้น่าจะปลายเดือนหรือว่าต้นเดือนตุลาอาจจะได้เห็น เอาเป้าแรกก่อน สองพันห้าร้อยสามสิบ เอส หนึ่ง ครับ